My Catholic Family.
นักบุญเอดิธ สไตน์
เอดิธพวกเขากลับมาอีกแล้วเพราะเราเป็นชาวยิว
ฉันรู้
ฉันกลัวจังเลย
จงจำพระวาจาของพระเจ้าว่าอย่ากลัวผู้ที่ฆ่าได้แต่ร่างกายแต่ไม่สามารถฆ่าวิญญาณได้แต่จงกลัวผู้ที่ทำลายทั้งร่างกายและวิญญาณให้ลงสู่นรกมาเถอะให้เรามอบชีวิตของเราเพื่อชาวยิวทุกคนที่กลับใจมาเป็นคาทอลิกจะได้ปลอดภัยจากพวกนาซี
อืม
เรามาตามหาโรซาและเอดิธ สไตน์แม่ชีสองคนที่มีเชื้อสายยิว
เพื่อเห็นแก่ความรักของพระเจ้าเขาทั้งสองเป็นซิสเตอร์คาร์เมไลท์เขาไม่ได้ทำอะไรผิด
เราอยู่นี่
เข้าไปในรถ
ขอพระคุ้มครองซิสเตอร์ทั้งสองพวกเราจะสวดภาวนาให้
ขอบคุณมากค่ะพระเจ้าพระบิดาของฉันจะไม่ทอดทิ้งฉัน
แม่คะ
มีอะไรเหรอจ๊ะซาร่า
เอดิธเป็นชาวยิวแล้วทำไมเธอจึงเข้าอารามคาเมไลท์ของคาทอลิก
เอดิธเกิดในครอบครัวชาวยิวแต่ว่าเธอกลับใจมาเป็นคาทอลิกและเป็นซิสเตอร์ในคณะคาเมไลท์โรซาพี่สาวของเธอก็เช่นกันทั้งสองพี่น้องอยู่ในอารามเดียวกันเมื่อพวกนาซีมาจับพวกเขาไป
อ๋อหนูเข้าใจแล้ว
เอดิธน่ะเป็นลูกคนสุดท้องในบรรดาพี่น้องชายหญิงสิบเอ็ดคนบิดาของเธอเสียชีวิตตั้งแต่เธออายุได้สองปีแม่ของเธอต้องดูแลครอบครัวเพียงลำพังนะจ๊ะ
น่าสงสารจังนะคะ
เอดิธเป็นเด็กฉลาดมากเธออยากเข้าโรงเรียนก่อนอายุหกปีแม่ของเธอน่ะต้องทำงานหนักเพื่อเกลี้ยกล่อมครูใหญ่ให้รับบุตรสาวของเธอเข้าเรียนไงล่ะ
เสียใจด้วยครับคุณนายสไตน์กฎของโรงเรียนไม่อนุญาตให้รับเด็กเข้าเรียนก่อนอายุหกปีนะครับ
ได้โปรดเถอะค่ะครูใหญ่ดิฉันแน่ใจว่าเธอสามารถเรียนได้ดีเท่ากับเด็กคนอื่นๆในชั้น
แต่กฎของโรงเรียน
ได้โปรดเถอะค่ะท่าน
ก็ได้ก็ได้ให้เธอมาเรียนได้แต่ถ้าเรียนไม่ได้เหมือนเด็กอื่นๆเราจะส่งเธอกลับไปบ้านทันทีเข้าใจไหม
ขอบคุณมากๆค่ะดิฉันสัญญาว่าคุณจะไม่เสียใจที่ตัดสินใจแบบนี้ค่ะ
และสามเดือนต่อมาเอดิธก็เป็นเด็กที่เรียนเก่งที่สุดในชั้น
นั่นเป็นเพราะเธอเป็นคนฉลาดใช่ไหมคะแม่
ใช่แล้วจ้ะ
เฮเลน ซาร่า มีจดหมายจากป้าแอน ป้าแอนจะมาเยี่ยมเราและจะมาถึงในวันพรุ่งนี้
แล้วเอลิซาลูกพี่ลูกน้องมาด้วยไหมคะ
มาสิจ๊ะ ป้าแอน ลุงปอ และเอลิซาก็มาด้วยกันด้วย
ชัยโย บ่ายวันนี้เอลิซาลูกพี่ลูกน้องของฉันจะมา
เยี่ยมเลยเราสามคนจะได้เล่นด้วยกัน เขาชอบเล่นเกมอะไร เขามีของเล่นเยอะมาก
ไม่รู้สิฉันไม่เคยเห็นเธอเลย
เธอไม่เคยเห็นลูกพี่ลูกน้องของเธอเหรอ
เขาอยู่ต่างประเทศ ฉันเคยเห็นแต่ในรูปถ่ายนะ
บ้าจังเลยเธอมีลูกพี่ลูกน้องที่ลึกลับ
ฉันรู้สึกกังวลใจจังฉันไม่รู้ว่าจะเข้ากับเขาได้หรือเปล่า
เธอเข้ากับทุกๆคนได้อยู่แล้วไม่ต้องกังวลหรอก
เออบางที เธอจะเป็นยังไงเนาะ อืม แม่คะหนูรู้สึกกังวลใจจัง
แม่รู้จ้ะลูกรักเราทุกคนก็ตื่นเต้นที่จะได้พบป้าลุงแล้วก็เอลิซ่านะ
พวกเขามากันแล้ว
นั่นไงเฮ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีโทมัสสวัสดีทุกๆคน ดูเธอทั้งสองสิไม่ได้โตขึ้นเลย
เฮเลน
แอนดีใจจังที่ได้พบเธอหลังจากไม่ได้พบกันตั้งหลายปี
ใช่เราเคยออกไปนอกเมืองด้วยกันซึ่งมันนานมากแล้ว
เอลิซาลูกจะไม่เข้ามาทักทายลูกพี่ลูกน้องของลูกเหรอ
สวัสดีค่ะ
ทำไมพวกเธอไม่ออกไปเล่นด้วยกันล่ะ
จริงสิลูกพาเอลิซาไปดูห้องแล้วก็ดูของเล่นของลูกสิจ๊ะพวกเราผู้ใหญ่มีเรื่องคุยกันตั้งมากมายนะ
เธอชอบสาวน้อยมหัศจรรย์ไหม
แง่อยู่แล้ว
มาสิฉันจะให้เธอดูสติกเกอร์ของฉัน
เชิญนั่ง พวกเธอต้องหิวแน่ๆเลย
ไม่หิวหรอกพวกเราทานมาระหว่างทางแล้วล่ะ
พวกเราตั้งตาคอยเพื่อจะได้พบเธอ
พวกเราก็เช่นเดียวกันอลิซาตื่นเต้นมากชนิดที่นึกภาพไม่ออกเลยล่ะ
คุณก็ยังเป็นคาทอลิกเหมือนเดิม มีรูปพระนางมารีนั่นรูปนักบุญยอเซฟ และคิดว่านั่นคงเป็นรูปอารักขเทวดาใช่ไหม
ใช่ครับ เพื่อเตือนว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้า และคุณก็ยังเป็นผู้ที่ไม่เชื่อพระเจ้าเหมือนเดิม คุณไม่เคยตกจากหลังม้าเหมือนนักบุญเปาโล
รู้ไหมว่าวิศวกรบางคนเชื่อแต่คณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ที่ทำให้โลกหมุนไปรอบๆถ้ามีพระเจ้าก็คงอยู่ไกลเกินไป
เราพยายามฝึกให้เอลิซาเป็นเด็กดี โดยไม่พูดถึงพระเจ้า
แต่เอลิซารับศีลล้างบาปแล้วนะ
ใช่เธอรับแล้ว ฉันเองก็รับแล้วดูฉันสิ เธออาจจะบอกว่าฉันเป็นคาทอลิกที่ไม่ปฏิบัติตนเป็นคาทอลิก
เธอหาโรงเรียนให้อลิซาได้หรือยัง
ได้แล้วและพยายามให้เธอได้เข้าเรียนในโรงเรียนนานาชาติเป็นโรงเรียนเอกชนที่มีชื่อเสียงมาก
ฉันรู้จักไม่ใช่โรงเรียนของนักบวชใช่ไหม
แน่นอนเราไม่ต้องการให้เอลิซาไปเรียนในโรงเรียนของนักบวช
เราไม่ต้องการให้ลูกถูกความคิดทางศาสนาชักจูง เมื่อโตขึ้นเธอสามารถจัดการกับตัวของเธอเองได้
อเล็กซ์กับซาร่าเรียนอยู่ในโรงเรียนของคณะไซเลเซียนและพวกเราก็พอใจมากเลย
แน่ละเพราะคุณทั้งสองปฏิบัติตนตามแบบคาทอลิกแต่พวกเราไม่ใช่เราชอบการศึกษาแบบนั้น ทำยังไงได้
บ้านของเธอมีรูปพระนางมารีและไม้กางเขนเต็มไปหมดเลย
ใช่เพราะเราเป็นคาทอลิกเธอเป็นหรือเปล่า
คิดว่าคงไม่นะเพราะว่าที่บ้านของฉันไม่มีใครพูดเรื่องพระเจ้า
จริงเหรอ
อืม ฉันแต่งห้องของฉันด้วยภาพของสาวน้อยมหัศจรรย์ด้วยล่ะ
ฉันด้วยดูสิ
โอ้เธอมีโปสเตอร์สาวน้อยมหัศจรรย์ด้วยนี่
แง่ละใช่ว่าเธอมีไม้กางเขนและรูปของพระนางมารีและหมายความว่าเธอจะมีโปสเตอร์สาวน้อยมหัศจรรย์ไม่ได้
เธอเรียนได้เกรดดีมาก
ดีสิ
ฉันก็เหมือนกันเธอชอบอ่านหนังสือไหม
ชอบสิ
ดีเลยฉันอ่านหนังสือมาเป็นตันเธอรู้ไหมว่าฉันเขียนเรื่องความชนะได้รางวัลที่หนึ่งจากโรงเรียนเก่าด้วย
จริงเหรอ
จริงสิฉันน่ะชอบอ่านหนังสือชีวประวัติบุคคลสำคัญ ว่าแต่เธอรู้จักนักสำรวจผู้ยิ่งใหญ่หรือว่านักประดิษฐ์ไหมฉันเพิ่งจะอ่านชีวิตของมาดามคูรี
ฉันชอบอ่านชีวประวัตินักบุญจะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆจากพวกท่าน
อ๋อชีวิตของบรรดานักบุญบุคคลที่ใช้เวลาทั้งชีวิตของพวกเขาเพื่อสวดภาวนา
ใช่แล้วพวกท่านบางคนกล้าหาญมากอย่างเช่นนักบุญเอดิธ สไตน์ที่ฉันกำลังอ่านอยู่เป็นนักบุญองค์หนึ่งที่ถูกพวกนาซีฆ่า
ถูกฆ่าเหรอ
ใช่เพราะเธอมาจากครอบครัวชาวยิว
อ๋อ
เอดิธเป็นคนเก่งมากเธอศึกษาปรัชญาและประวัติศาสตร์เธอพูดได้ถึงหกภาษาเป็นผู้ช่วยของศาสตราจารย์ที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งคือเอ็ดมุนด์ ฮุชเชลที่มหาวิทยาลัยของเฟรเบิร์กในประเทศเยอรมัน
ฉันชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับสตรีที่มีชื่อเสียง
ดีจังเอดิธมีชื่อเสียงมากเธอพูดในที่ประชุมทั่วยุโรป
ขอแสดงความยินดีด้วยนะ
เธอจำวันเกิดของฉันได้
แน่นอนฉันจะลืมได้ยังไงล่ะ
ฉันเองซะอีกที่ลืมฉันมัวแต่ตื่นเต้นในการเดินทาง หนังสือเธอรู้ไหมว่าเป็นของขวัญที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่ฉันเคยได้มา
ฉันรู้นะว่าเธอชอบอ่านหนังสือแต่นี่เป็นหนังสือที่พิเศษมาก
จริงเหรอ
เป็นเรื่องชีวิตของเอดิธ สไตน์เนี่ย
จริงสิฉันเคยได้ยินเรื่องของเธอเธอเป็นนักปรัชญาใช่ไหม
ใช่เธอเป็นผู้หนึ่งที่ปกป้องสิทธิของสตรีน่ะ
เธอเป็นเหรอเหมือนฉันเลย
ฉันถึงให้เธอไงล่ะ เอดิธเป็นสมาชิกคนหนึ่งขององค์การสหภาพรัสเซียเพื่อสิทธิในการออกเสียงของสตรีล่ะ
โอ้
เธอมีชื่อเสียงมากในการปรากฏตัวตามที่ประชุมต่างๆ พี่น้องสตรีเราต้องมีสิทธิ์ในการออกเสียงเราไม่ใช่พลเมืองชั้นสองเมื่อเทียบกับผู้ชาย เราต้องยุติการยึดถืออุดมการณ์อย่างอคติของสมัยกลางเรากำลังอยู่ในศตวรรษที่ยี่สิบ พวกท่านก็ทราบว่าข้าพเจ้าไม่ใช่ผู้ที่มีความเชื่อดังนั้นข้าพเจ้าจึงไม่ขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าเราต่อสู้เพียงลำพังและพละกำลังของเราจะนำเราไปสู่ชัยชนะ เอดิธเกิดในครอบครัวชาวยิวแต่เธอสูญเสียความเชื่อในช่วงที่เธอกำลังเรียนน่ะ
<laughs> นี่ใช่ไหมที่เธอให้หนังสือเล่มนี้แก่ฉันน่ะเพราะว่าชีวิตของเอดิธคล้ายๆฉัน
ฉันคิดว่าเธอต้องชอบแน่ๆ
<laughs> อาจจะมากกว่าเป็นหนังสือเล่มหนึ่งเพื่อให้ฉันกลับใจ
<laughs>
เมื่อเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเอดิธได้เป็นพยาบาลและทำงานในโรงพยาบาลของทหารเป็นช่วงเวลาที่ลำบากมาก เอดิธดูแลผู้ที่เป็นไข้รากสาดและช่วยในการผ่าตัด เขาเป็นยังไงบ้าง
เขากำลังจะตาย
เอดิธเธอจะต้องพักบ้างนะ เมื่อเธอต้องการพักบอกฉัน
ฉันจะไม่ยอมให้เขาเห็นในวาระสุดท้ายว่าเพดานของโรงพยาบาลสกปรก
เอดิธเห็นทหารหนุ่มตายเป็นจำนวนมากเมื่อสงครามสิ้นสุดลงเธอได้รับเหรียญรางวัลในการอุทิศตนทำงานที่โรงพยาบาล
เธอกล้าหาญมากฉันไม่สามารถทนดูผู้คนกำลังจะตาย
และเอดิธเขียนไว้ว่าไม่ใช่วิทยาศาสตร์แต่เป็นการอุทิศตนเพื่อชีวิต เพราะเธอตระหนักว่าสิ่งที่งดงามที่สุดในโลกคือการเป็นผู้รับใช้ผู้อื่นนี่คือสิ่งสำคัญมากกว่าการเป็นคนฉลาดและการศึกษาปีแล้วปีเล่า
อืม รู้สึกดีมากๆในที่สุดเราก็ได้มาอยู่ที่เมืองเดียวกันแล้ววิเศษจริงๆเลย เกิดอะไรขึ้นเหรอ
เธอรู้ไหมว่าทำไมเราจึงมาที่นี่
เปาย้ายมาอยู่ที่นี่ไม่ใช่เหรอ
เราถูกขอร้องให้ย้ายปอต้องผ่าตัดเนื้องอกในกระเพาะอาหาร
ฉันเสียใจด้วยนะ
เป็นการผ่าตัดที่ซับซ้อนมากเอลิซาไม่รู้เรื่องนี้เราไม่ต้องการให้เธอรู้
เราจะสวดภาวนาเพื่อให้การผ่าตัดประสบความสำเร็จจะได้เห็นว่าอีกไม่นานเปาก็จะดีขึ้น
สวดภาวนาเธอมีความคิดอะไรฉันต้องสวดนานแค่ไหน
ตอนนี้นี่ไม่ใช่สิ่งสำคัญ
ฉันไม่รู้สมมติว่าฉันไม่เชื่อในการสวดภาวนา
อันนี้เราจะภาวนาวอนขอจากเอดิธ สไตน์เธอจำไว้แต่เพียงจิตใจที่มีความเมตตาของท่าน
ซิสเตอร์แพทริเซียเล่าเรื่องของเอดิธ สไตน์ให้พวกเราฟังนะคะ ได้เลย เธอเป็นสตรีที่ฉลาดมาก
พวกเราทราบค่ะ
ช่วยเล่าให้พวกเราฟังว่าเธอกลับใจมาเป็นคาทอลิกได้ยังไง ดังที่ได้ทราบแล้วว่าเอดิธเป็นชาวยิว ในฤดูร้อนครั้งหนึ่งเธอไปพักอาศัยอยู่กับเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งเป็นม่าย ช่วงนั้นมีความหมายที่สุดในชีวิตของเธอ
แน่ใจนะว่าเธอสบายดี
สบายดีจ้าขอบคุณมากเอดิธขอบคุณที่มา
ขอบคุณเธอมากที่สอนบทเรียนอันยิ่งใหญ่ให้กับฉัน
ฉันเนี่ยนะทำไมเหรอ
ฉันคิดว่าจะเห็นเธอหดหู่ใจแล้วก็ร้องไห้ตลอดทั้งวัน แต่กลับเห็นว่าเธอมีความสงบ
โอ้เอดิธฉันร้องไห้ ร้องไห้มากๆ แต่พระเจ้าทรงประทานความเข้มแข็งให้ฉันผ่านพ้นช่วงเวลาเหล่านั้นมาได้ ฉันรู้ว่าสามีของฉันอยู่ในสวรรค์
ฉันอยากเหมือนเธอจัง อยากมีความสงบสุขภายในเหมือนเธอ
ฉันเอาหนังสือวางไว้ในห้องเธอเล่มหนึ่ง ลองอ่านดูนะ บางทีเธออาจจะพบคำตอบที่เธอกำลังจะค้นหา เป็นหนังสือชีวประวัตินักบุญเทเรซาแห่งอวิลา เอดิธอ่านหนังสือเล่มนั้นตลอดทั้งคืน ซึ่งเป็นคืนแห่งการกลับใจของเธอ
แคทอลิกเป็นศาสนาเที่ยงแท้ศาสนาหนึ่ง นี่คือสิ่งที่ฉันแสวงหามาตลอดชีวิต
ในขณะที่อ่านเรื่องของนักบุญเทเรซา เอดิธได้กลับใจมาเป็นแคทอลิก
กลับใจได้ด้วยหนังสือเล่มหนึ่งเหรอคะ
ใช่แล้ว บางครั้งพระเจ้าทรงใช้สิ่งธรรมดาธรรมดาเพื่อเข้าถึงวิญญาณของผู้ที่กำลังแสวงหาความจริงยังไงล่ะ
หมายความว่าพระเจ้าสามารถพูดกับหนูได้ด้วยเหรอคะ
เอดิธได้รับศีลล้างบาปและต้องการให้เพื่อนของเธอเป็นแม่ทูลหัว ถึงแม้เขาจะเป็นโปรเตสแตนต์
ครอบครัวของเธอว่าอะไรไหมคะเพราะพวกเขาเป็นยิวอะ
ใช่ เอดิธไปหาแม่ของเธอ
แม่คะ หนูเป็นคาทอลิก
แม่จะสวดภาวนาให้ลูกกลับมามีความเชื่อของชาวอิสราเอล
ตอนนี้หนูเป็นยิวมากกว่าที่เคยเป็น พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นชาวยิว
พวกเขารู้ว่าชีวิตของพวกเขาถูกกันไว้ พวกเขาทั้งสวดภาวนาและมอบชีวิตของตนให้กับพระเจ้า แต่ในเส้นทางที่แตกต่างกัน เธอเป็นซิสเตอร์แล้วใช่ไหมคะ ใช่จ้ะ ความจริงเธอเริ่มได้ยินเสียงพระเจ้าทรงเรียกเธอ แต่คุณพ่อผู้ฟังแก้บาปแนะนำให้เธอรอ
คุณพ่อคะ ลูกเชื่อว่าพระเจ้าทรงเรียกลูกให้เข้าสู่ชีวิตแห่งการเพ่งญาณ ลูกอยากเป็นซิสเตอร์ค่ะ
นี่เป็นสิ่งดี ลูกรัก แต่ลูกต้องรอสักพัก ลูกสามารถทำสิ่งดีได้มากขึ้นโดยการสอนและการปรากฏตัวในที่ประชุมต่างๆ ลูกมีชื่อเสียงทั่วยุโรป และลูกสามารถทำงานแพร่ธรรมให้กับผู้ใช้สติปัญญาได้
ดีเลยค่ะ ลูกจะอุทิศตนเองเพื่อนำผู้ใช้สติปัญญาให้เข้ามาหาพระเจ้า
ในเวลานี้นี่คือหนทางของลูก
เอดิธเหมือนหนูเลย เธอเรียนได้เกรดดีแล้วก็ได้รับรางวัลด้วย
เธอเป็นคนฉลาดมาก แล้วก็เปี่ยมไปด้วยความยินดี เมื่อเธอค้นพบพระเจ้า
หนูหวังว่าสักวันพระเจ้าจะทรงกระทำให้หนูมีความสุข
หนูเริ่มได้จากการถวายคำภาวนาเล็กๆน้อยๆแด่พระเยซูเจ้าในศีลมหาสนิท นี่คือสิ่งที่เอดิธทำเมื่อเริ่มชีวิตนักบวชของเธอ
อ๋อ
วันหนึ่ง ขณะที่เอดิธกำลังภาวนาถึงพระเยซูเจ้าในศีลมหาสนิท พระเจ้าทรงแสดงให้เธอเห็นว่ากระแสเรียกของเธอคือคณะคาเมไลท์ในวันนั้นเองเอดิธจึงตัดสินใจเข้าเป็นซิสเตอร์คณะคาเมไลท์
แม่คะ หนูจะเข้าอารามคณะคาเมไลท์
ลูกกำลังจะไปเป็นซิสเตอร์เหรอ
ค่ะแม่ หนูมีความสุขมาก
แต่ว่าเอดิธคนเราสามารถนับถือศาสนาได้แม้ในขณะที่เป็นยิว
ใช่ค่ะ จนกระทั่งเขาได้เห็นหนทางที่แตกต่างออกไป
อืม อืม
และเธอก็สละทุกสิ่งเพื่อเป็นนักบวช
ถูกต้อง
แต่เธอเป็นสตรีที่มีชื่อเสียง ทุกคนให้ความเคารพ เธอต่อสู้เพื่อสิทธิของสตรีด้วย
ใช่ แต่เธอก็ละทิ้งชื่อเสียงเกียรติยศรางวัล การเป็นที่รู้จัก เธอละทิ้งทุกอย่างเพื่อเห็นแก่ความรักต่อพระเยซูเจ้า เธอเข้าคณะคาเมไลท์ที่เมืองโคโลนเมื่ออายุ สี่สิบสอง ปี และใช้ชื่อว่าซิสเตอร์เทเรซาเบเนดิตาแห่งไม้กางเขน
เธอใช้ชื่อซิสเตอร์เทเรซาเพื่อเป็นเกียรติแด่นักบุญเทเรซาแห่งอวิลา
ใช่ เพื่อขอบคุณนักบุญเทเรซาที่ทำให้เธอพบกับพระเจ้าและกลับใจมาเป็นแคทอลิก
น่าอัศจรรย์จัง เธอเคยคิดไหมว่าเธอเป็นนักปรัชญาสตรีที่มีชื่อเสียงมากของศตวรรษที่ยี่สิบเลยอะ
ใช่ ถ้าเธอยังคงสอนและให้คำบรรยายต่างๆ
แต่เธอสละทุกอย่างเพื่อความรัก และที่สำคัญที่สุดเธอทำด้วยความยินดี
เราจะขอให้เอดิธ สไตน์ช่วยอ้อนวอนให้การผ่าตัดของเธอประสบความสำเร็จนะ
ขอบคุณมากเลย แต่ผมไม่เชื่อในสิ่งเหล่านี้
อืม ที่รัก ฉันรู้ค่ะว่าเราไม่เคยสวดภาวนา แต่นี่คงเป็นเวลาที่เหมาะสม
ตกลง ถ้าเป็นสิ่งที่เธอต้องการ คงไม่ทำให้สูญเสียอะไร
อืม อืม
เอดิธเข้าอารามคาเมไลท์ที่เมืองโคโลน แต่เมืองโคโลนอยู่ในประเทศเยอรมัน ซึ่งในขณะนั้นถูกพวกนาซีปกครอง
พวกนาซีฆ่าชาวยิวเป็นล้านล้านคน
ใช่ เอดิธก็มาจากครอบครัวชาวยิว เธอและโรซาพี่สาวของเธอจึงต้องย้ายครอบครัวไปอยู่ที่เอชในประเทศฮอลแลนด์ ทั้งสองคนหลบภัยอยู่ที่นั่น
ฉันต้องการเขียนความปรารถนาของฉัน อีกในไม่ช้า พวกทหารก็จะมาจับฉัน พวกเขาจะฆ่าฉัน ฉันต้องการอุทิศชีวิตของฉันเพื่อประชาชนชาวยิว เพื่อให้พวกเขากลับใจมาเป็นคริสตชน ขอพระเจ้าทรงช่วยพวกเขาให้มองเห็นความจริง ฉันขอมอบชีวิตของฉันเพื่อให้ทหารนาซีปล่อยให้ชาวยิวมีชีวิตอย่างสงบสุข และยุติการข่มเหงพวกเขา
ในคืนวันหนึ่งทหารนาซีได้มาจับเอดิธแล้วโรซาพี่สาวของเธอไปเป็นนักโทษ
พวกเขาทั้งสองคนถูกจับไปไว้ในค่ายกักกันเหรอ
ใช่
ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าเอดิธยังคงสงบทั้งๆที่รู้ว่าเธอกำลังจะถูกฆ่าน่ะ
เธอหมายถึงซิสเตอร์ที่ตายในค่ายกักกันเหรอ
ใช่ค่ะหนังสือเล่มนี้ไม่ธรรมดาเลยเอดิธพยายามปลอบใจบรรดาสตรีที่อยู่ที่นั่น และดูแลเอาใจใส่ลูกๆของพวกเขา
อย่ากลัวลูกรักเธอต้องเข้มแข็งเอาไว้นะ
ซิสเตอร์ พวกเขากำลังจะฆ่าพวกเรา
ฉันจะอยู่กับเธอนะ มานี่สิฉันจะหวีผมให้ อย่าร้องไห้นะสาวน้อย
ซิสเตอร์เป็นเทวดาองค์หนึ่ง
พระเจ้าทรงประทานพละกำลังและพระหรรษทานของพระองค์ให้กับเราเพื่อให้มีชีวิตและตายในไม่ช้าสิ่งเหล่านี้จะจบสิ้นลงและเราจะอยู่กับพระองค์ตลอดไป
ในขณะที่อยู่ในค่ายกักกันเอดิธได้ส่งโทรเลขไปหาคุณแม่อธิการที่อารามเมืองเอช สิ่งที่เธอกล่าวเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อ
คนคนหนึ่งไม่สามารถเข้าถึงศาสตร์แห่งไม้กางเขนได้โดยปราศจากความทุกข์ทรมานอย่างแท้จริง นั่นคือความหนักของไม้กางเขน ดิฉันมั่นใจในสิ่งนี้ตั้งแต่แรกและบอกกับตนเองจากส่วนลึกของหัวใจว่าข้าแต่ไม้กางเขนความหวังหนึ่งเดียวของฉัน
ปอลเธอรู้ไหมว่าความเจ็บป่วยของคุณคือไม้กางเขนของเรา เราต้องยอมรับและมอบถวายแด่พระเจ้า
ปอลอยู่ที่ไหนอ่ะ
พวกเขาพาเข้าไปแล้วเพื่อตรวจเป็นครั้งสุดท้ายก่อนผ่าตัดฉันกลุ้มใจจัง
ทุกอย่างจะเรียบร้อยอันนาปออยู่ในความดูแลอย่างดี นั่นรูปของเอดิธ สไตน์ใช่ไหมะ
ใช่จ้ะเปาและฉันมอบความไว้วางใจของเราไว้ในความช่วยเหลือของเธอ
ใช่เราก็ทำเหมือนกัน
อันนาที่รักนี่เป็นสิ่งเหลือเชื่อ
อะไรเหรอเป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงเหรอ คุณหมอครับบอกเธอเลย คือผม ผมไม่สามารถให้คำอธิบายตามหลักวิชาการได้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ความจริงก็คือเนื้องอกหายไปแล้วอะ
อะไรนะ
ไปไปไม่ได้หรอกครั้งสุดท้ายที่ตรวจเนื้องอกมันอยู่ตรงนั้น พวกเขาบอกเราว่า
ผมทราบครับผมได้รับรายงานแต่เชื่อผมเถอะครับตอนนี้ไม่มีเนื้องอกแล้ว
ที่รักนี่เป็นข่าวที่วิเศษที่สุดเลย
อันนาเราต้องขอบคุณพระเจ้า
อืม
เราตัดสินใจว่าจะเริ่มต้นสวดภาวนา
เราอยากเริ่มไปร่วมบูชามิสซาอีกครั้งแล้ว
คุณคิดว่าที่โรงเรียนของซาเลเซียนยังมีที่ว่างให้เอลิซาไหม
มีแต่ต้องพาเธอลงทะเบียนวันนี้
เอดิธถูกนำมายังห้องก๊าซเธอตายที่นั่นคำสุดท้ายที่เธอกล่าวคือบทข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ว้าว เป็นเรื่องมหัศจรรย์มากเรื่องหนึ่ง ฉันไม่เคยคิดว่าชีวิตของบรรดานักบุญจะน่าสนใจอย่างนี้
ก็เพราะอย่างนี้แหละฉันจึงชอบอ่านประวัตินักบุญจะได้เรียนรู้มากมาย
ฉันรู้สึกประหลาดใจจังเลยที่ปอล อานาและเอลิซากลับมามีความเชื่อคาทอลิกอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ เราต้องขอบคุณพระเจ้า
และการวอนขอของเอดิธ สไตน์